สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Money Channel อีกเช่นเคยนะคะ ก็รู้กันดีอยู่แล้วว่า Money Channel เป็นช่องที่แนะนำเกี่ยวกับการหารายได้ออนไลน์นะคะ ก็เป็นการ ขุด Bitcoin การเล่นเกมผ่านแอปอะไรแบบนี้นะคะสำหรับคลิปนี้ก็คือจะมาแนะนำ การดู คลิปนะคะ หรือการกดเข้าไปทำภารกิจแล้วได้รับ Bitcoin นั่นเองนะคะ ก็นี่ค่ะ ชื่อ แอปว่า BTC Click นะคะ BTC Click ถ้าสมัครครั้งแรกเลยวันนี้นะคะ จะรับ ตัว MBTC เนี่ยอยู่ที่ 0.00003 นะคะ เรียกว่าให้เยอะมาก ให้เยอะมากจริงๆ ถ้าเทียบกับการที่เราจะต้องเสียเวลาในการขุดนะคะ เนี่ยค่ะ นี่ เห็นไหมคะ ก็รายละเอียดก็จะมีอย่างเช่นว่า จริงๆแล้วมันจะเป็นเกี่ยวกับให้เราสามารถลงโฆษณาบนนี้ได้ด้วยนะคะ ก็ในพวกนี้ในรายละเอียดก็สามารถศึกษาได้เองเลย รายได้ก็จะได้จาก นี่ค่ะ รับรายได้สูงสุดต่อ1คลิกเต็มที่เลย จริงๆแล้ววันหนึ่งค่ะ เราสามารถคลิกได้ทั้งหมด 10 งาน จะได้ทั้งหมดประมาณ 11 นะคะ 11 MBTU คือ 0.00011 MBTU นะคะ ก็สะสมไปในแต่ละวันนะคะ อันนี้ไม่ก็สำหรับใครที่สนใจสมัครนะคะ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ที่ด้านล่างนะคะ คลิกเข้าไปก็สามารถกด กรอกรายละเอียดสมัครได้เลย มาดูถึงขั้นตอนการสมัครกันดีกว่าค่ะ กดตรงที่นี่นะคะ 3 ขีด นี่เลย ตรงนี้นะคะ 3 ขีด คลิกเข้าไปค่ะ ตรงนี้ ปึ๊บ เสร็จปุ๊บแล้วก็ มาที่นี่ค่ะ สมัครรับรายได้นะคะ คลิกเลย แล้วก็มากรอกรายละเอียดตรงนี้นะคะ อีเมล แล้วก็ยืนยันอีเมลอีกหนึ่งครั้งนะคะ แล้วก็ใส่รหัสผ่าน ยืนยันรหัสผ่านไปอีกหนึ่งครั้ง แล้วก็ติ๊กตรงนี้นะคะ แล้วก็ทำการกดลงชื่อได้เลยค่ะ ง่ายๆค่ะ อันนี้สมัครง่ายๆ สำหรับของทาง Money Channel นะคะ ได้ทำการ สมัครไว้แล้วนะคะ เดี๋ยวล็อกอินเข้าไปเลย เสร็จปุ๊บก็กดเข้าระบบนะคะ มาดูจำนวนนะคะอันนี้ dashboard ก็คือเป็นช่องตารางทั้งหมดที่เราสะสมนะคะเขาก็จะมีรายละเอียดทั้งหมด ตรงนี้ทาง Money Channel เนี่ย คลิกเองนะคะคลิกเองก็คือแค่ 18 คลิกเท่านั้น แต่ว่าทำไมถึงได้ยอดคงเหลือถึง155 MBTC นะคะก็คือมีคนมาสมัครต่อนั่นเองคือนำลิงก์ด้านล่างนี้ค่ะไปแชร์แล้วเขาสมัครต่อแล้วเขาก็ไปกด สะสมคลิกทุกวันนะคะวันละ11 0.0011 MBTC นั่นเองนะคะก็เลยทำให้เราเนี่ยได้อันนี้มาโดยที่ไม่ได้คลิกเลยนะคะ นี่เห็นไหมคะ อันนี้ก็คือมีคนมาต่ออยู่ประมาณนี้นะคะจากที่แบบนำลิงก์ไปแชร์ไว้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวมาคิดง่ายๆดีกว่าคิด จำนวนง่ายๆให้ดูนะคะว่า 0.00155 MBTU เนี่ยเท่ากับเท่าไหร่ อ่ะ 0.00 เอ๊ะ 0กี่ตัวนะ2ตัวค่ะโอเค155 MBTC อ่ะ เท่ากับเท่าไหร่ นี่เลยเห็นไหมคะ Search Google ก็ได้ค่ะ ก็จะเท่ากับ 76.10 ดอลลาร์สหรัฐณตอนนี้นะคะ นี่จำนวนของเรานั่นเอง ก็ถ้าเทียบ เป็นเงินไทย เท่ากับ 2,310 บาท จุด59 สตางค์นะคะ ซึ่งอันนี้เพิ่งจะเล่นมาได้ไม่ถึง 1 อาทิตย์นะคะ อันนี้สมัครมาได้ไม่ถึง 1 อาทิตย์ แล้วก็เอาลิงก์ไปแปะไว้ให้เพื่อนๆ คลิกเข้ามาทำภารกิจกันนะคะ ก็เนี่ยค่ะ ตอนนี้ได้ยอดอยู่ที่ 2,310 บาทแล้วนะคะ ก็ง่ายๆเลยค่ะ นี่วิธีทำภารกิจเรียกว่าภารกิจละกัน กดเข้า 3 ขีดตรงนี้นะคะ แล้วก็กดเข้าที่เซิร์ฟโฆษณาตรงนี้ เนี่ยค่ะ เขาจะมีภารกิจมาให้ทั้งหมดวันละ 10 นะคะ อย่างมากสุดเลยคือ 10 แต่วันนี้เท่าที่เห็นมี 7 นะคะนี่ เช็คจากตัวนี้ ท่องโฆษณา เมื่อเช้านะคะทำไปแล้ว1คลิกนะคะ ก็คือจะได้อยู่ที่เนี่ยค่ะ 0.0002 MBTC นะคะอ่ะ เดี๋ยวทำตัวนี้ให้ดูดีกว่า ตัวนี้ใช้เวลาดูนะคะ ก็คือ 90 วินาที ก็จะได้ 0.00001 MBTC นะคะ เนี่ยเขาก็จะมีเวลาบอกทั้งหมดเลยอะเอาเป็นว่าเราคลิกอันสั้นๆก่อนดีกว่า นี่ 70 วินาทีนะคะ เขาก็จะขึ้นโฆษณามาแบบนี้ แต่ว่าเราสังเกตตรงนี้นะคะ ด้านบนตรงนี้ เขาก็จะนับถอยหลังเป็นเวลา 70 วินาที เดี๋ยวเราก็รอก่อนนะคะ โอเค ครบ 70 วินาทีแล้ว เขาก็จะขึ้น แบบนี้มา นี่นะคะ ให้เราติ๊ก แล้วก็กด submit ได้เลย ตรงนี้ก็จะโชว์แล้วค่ะ you have been paid 0.00001 MBTC อันนี้คือเรารับมาเท่านี้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นอันนี้ ปิดไปได้เลย แล้วก็มาเช็ค ตรงหน้าแดชบอร์ดได้เลยค่ะ เมื่อสักครู่เรามีอยู่ที่ 0.00155 นะคะ ตอนนี้ก็เพิ่มมาแล้วเป็น 0.0156 นะคะ MBTC เวลาถอนนะคะ เราก็ มากดตรงนี้ นะคะ ถอนยอดคงเหลือแล้วก็ใส่อีเมลที่อยู่ของกระเป๋า เก็บเงินของเรานะคะ อย่างเช่น Bitcoin Bitkub นะคะ Bitkub Coinbase อะไรอย่างนี้นะคะ ก็ใส่อีเมลที่เราใช้สมัครอันนั้นไป แล้วก็ติ๊กตรงนี้นะคะ แล้วก็กดถอน ตัวนี้จะสามารถถอนได้ก็คือ 0.1 MBTC เท่านั้นนะคะ ถึงจะถอนได้ เราก็ต้องสะสมไปก่อนนะคะ ก็คือ 0.1 MBTC ตรงนี้เราจะสามารถถอนเงินได้นะคะ ก็เน้นว่าให้เราทำภารกิจไปเรื่อยๆค่ะ ก็วันละ 10 นะคะ ก็คือวันละ 0.00011 MBTC ต่อวันนะคะ ก็สะสมไปเรื่อยๆ หรือใครอยากเอาลิงก์ตรงนี้นะคะ ลิงก์ตรงนี้ไปแนะนำเพื่อนก็จะได้เร็วขึ้นก็ตามนี้เลยค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้าถ้า Money Channel ถอนแล้วนะคะ ก็จะมาทำคลิปให้ชมนะคะ อย่าลืมกด Subscribe ให้ช่อง Money Channel ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ